ถุงชุดไทย เอ๊ะ สไบชุดไทยนะคะ ทำสไบก็ได้ค่ะ เป็นถักเป็นลายดอกพิกุลค่ะ คนทำไม่อยู่แล้วนะคะ สมัยก่อนนะคะ จะเป็นสไบก็ได้นะคะ พอดีตีนผ้าถุงเขาเป็นเงินค่ะ ป้าน้องก็เลยเอามา อันนี้ทำเป็นปกเสื้อค่ะ เดี๋ยวเราแปลงเป็นสไบได้นะคะ ความสวยงามของเขา
ตีนจกลาวนะคะ เขายกด้วยดิ้นเงินค่ะ ป้าน้องก็เลยนึกถึงสไบ ว่าป้าน้องมีสไบของป้าน้องเป็นเงินค่ะ สมัยโบราณเนี่ยค่ะ เขาเอาเงินมาทำ อันนี้เป็นปกเสื้อก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเอาเงินมายกเป็นดอกพิกุล สมัยนั้นป้าน้องอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ไปลำพูน เขาบอกว่าให้ซื้อไว้ เพราะคนทำเนี่ยแก่มากแล้ว เขาจะไม่ทำนะคะ เขาจะไม่ทำแล้ว ป่านนี้คงเสียไปแล้วมั้งคะ เนี่ยค่ะ เป็นปกเสื้อก็ได้นะคะ เอาเป็นสไบก็ได้ ฝีมือเขาจะสวยมากเลยค่ะ ช่างเดี๋ยวนี้คงยากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขายกสวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นปกเสื้อนะคะ จะเป็นปกเสื้อ เข้าไปซ้อนกันค่ะ ด้านหลังก็เป็นปกเสื้อนะคะ
ปราณีตบรรจงของตีนจกลาวนะคะ เขายกด้วยดิ้นเงินอันนี้ค่ะ ป้าน้องก็เลยนึกได้ ว่าป้าน้องมีปกเสื้อเงิน เงินแท้ค่ะเนี่ย เขาทำเป็นดอกพิกุลค่ะ เห็นไหมคะ ดอกพิกุลฝีมือคนโบราณนะคะ เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นปกเสื้อนะคะ อันนี้เป็นปกเสื้อ แล้วก็ทำเป็นสไบก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ความประณีตบรรจงของเขานะคะ
ค่ะ สไบเงิน ตอนนี้ตรงคอเขาว่างไปค่ะ ป้าน้องก็เลยไปเอารูปเสด็จพ่อ ร.5 เป็นจี้ค่ะ แล้วก็ประดับด้วยพลอยจันทน์นะคะ พลอยจันทน์สีต่างๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอามาใส่นะคะ เพื่อไม่ให้ตรงคอเนี่ยว่าง อันนี้พลอยแท้นะคะ พลอยจันทน์ พลอยจันทน์กับพลอย เขมรค่ะ สีน้ำเงินพลอยเขมรพลอยจันทร์เขาจะค้ำค่ะ เนี่ยมีบุษราคำก็มีทับทิมนะคะ เห็นไหมคะ รูปเสด็จพ่อร5สมัยนี้ทองใส่แล้วน่ากลัวค่ะป้าน้องเขาเลยซื้อเชือก เขาถักเงินกับทองค่ะ ก็เอามาใส่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เอามาทำเป็นสไบนะคะ ทำเป็นปกเสื้อก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เงิน เขายกเป็นดอกพิกุลค่ะ เงินแท้นะคะ อันนี้เราเอามาทำเป็นสไบนะคะ มันก็จะเป็น เขาเรียกสไบสะพายแล่งค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะสวยทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะสวยด้วยค่ะ เห็นความประณีตบรรจงเขาไหมคะ เขายกเป็นดอกพิกุลนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ